USDT นะครับ ตอนนี้ก็โอนมาที่ 201.2 นะครับ ก็เผื่อ rate นิดนึงนะครับ ในส่วนต่างของราคาขึ้นลง UB นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทำการแปลงเป็น UB 50% นะครับ ก็ไปที่ตลาดนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่หน้าตลาดนะครับ ตอนนี้ UB นะครับ 1 UB เท่ากับ 0.7 นะครับผม ก็กดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วเราก็ไปที่ซื้อนะครับณตอนนี้นะครับก็จะซื้ออยู่ประมาณ 101 นะครับ ก็กดซื้อ UB นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กลับไปที่หน้าสินทรัพย์นะครับ ตอนนี้ก็เราแบ่ง เป็น 50% เป็น UB นะครับ ส่วนอีก 50% ก็คือเป็น USDT นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Earn นะครับ แล้วก็เลือก Transfer นะครับ ก็เราจะ Transfer USDT เข้ามานะครับ ก็ใส่ไปที่ 100 ครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันครับ เสร็จแล้วก็กลับ ออกไปนะครับ ตอนนี้ USDT ก็มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะโอน UB เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดที่ Transfer เหมือนกัน เสร็จแล้วก็เลือก UB ครับ เราก็จะโอนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันครับ เสร็จแล้วก็แบ็กกลับไปนะครับ พอเราโอน USDT กับ UB เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่ Finance นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่USDT 100 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ UB 142.08 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มนะครับ ให้มัน automatic นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้จะลงทุนอยู่ที่ 30 วันนะครับ จ่ายปันผลวันละ 0.7% นะครับ แล้วก็กด Order Now ครับ เสร็จแล้วก็ Invite นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราแบ็กกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ ก็ลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหรียญ USDT ก็ เข้าไป staking เรียบร้อยรวมทั้งเหรียญ UB ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปออเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Process นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการลงทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี USDT 100 นะครับ บวกกับ 142.08 นะครับ UB นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับในการ Staking ครับผม